สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเฟรนช์ฟรายทานกันเองที่บ้านง่ายๆด้วยกันนะคะ วันนี้เราใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในวันนี้ก็คือเฟรนช์ฟรายนะคะ เราใช้เฟรนช์ฟรายแช่แข็งค่ะ จำนวน1ถ้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เปิดหม้อนะคะ แล้วเราก็เทเฟรนช์ฟรายลงไปเลยนะคะ อุณหภูมิที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ 180 องศานะคะ เวลาที่ใช้ก็คือ 10 นาทีค่ะ ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่นะคะ เรามาลุ้นกันค่ะว่าหน้าตาเฟรนช์ฟรายจะเป็นยังไงนะคะ ระหว่างที่เครื่องทำงานนะคะ เราสามารถเปิดเช็คดูอาหารข้างในได้ตลอดเวลาค่ะ สีของเฟรนช์ฟรายใกล้สวยแล้วนะคะ เรามาตั้งเวลาเพิ่มกันอีก 3 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ได้เมนูทานเล่นได้ง่ายๆแล้วค่ะ สีสันน่ารับประทานไหมคะ ทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เรามาเทพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ โรยเกลือคลุกๆให้เข้ากันนะคะ ทานคู่กับซอสมะเขือเทศได้เลยค่ะ เรามาลองชิมกันเลยนะคะ อร่อยค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ อร่อยง่ายๆค่ะ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ด้วยความร้อน 180 องศาค่ะ เวลา 13 นาทีนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ